อ่าพี่น้องเฮ้าที่นี่ จะพามาดู บั้งไฟนะครับบั้งไฟแสนครับอยู่ที่บ้านนาเวียงจังหวัดยโสธรครับ ครับผมดู ค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายครับ ยอดทั้งนั้นครับ บั้งไฟ แสนครับ นี่คือค่าย คู่แข่งคู่ขวัญกันเลยครับแอดเทวดา นะครับแต่ละบั้ง สุดยอดกันทั้งนั้นครับ ไปชมใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวครับ ค่ายนี้ไม่ต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามกันครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับบั้งไฟ ของพ่อนี่มาเจิมเลยนะครับ อ่า นี่ครับ โอ้ แต่ละค่ายครับ ยอดทั้งนั้นครับ นี่ก็ บังนะครับ บรรยากาศครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่เรา จัด บุญบั้งไฟได้ นี่ก็จิก บังครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศ จุดกันนะครับว่าจะเป็นยังไง มีของคงของขายกันนะครับ คน ดูเยอะแยะเลยครับ นู่นก็เป็นสถานนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลัง ฐานบั้งไฟครับ อ๋อนี่ก็เป็นบั้งไฟเล็กครับ อ๋อ ใครสนใจก็ มีโอกาสมา ซื้อไปจุดดูครับ ก็เป็นสีสัน บุญบั้งไฟบ้านนาเวียงครับ คนก็ ทยอยมากครับ บรรยากาศหน้าฐานเวทีครับ คนผู้ชมมาดูบั้งไฟที่จะขึ้นไป คนก็ล้นหลามครับปีแรกของ งานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่หลังจากมี โควิดมาเราก็ไม่ได้แทบจะ มีการจุดบั้งไฟมา ปีสองปีแล้วครับ
เพียง ท่านนายกอานันต์ทองเฟือง
เดี๋ยวครับ
นายกยังใจดีใจคำ
บั้งไฟกำลังจะขึ้นฐาน
เฮ็ดน้ำพี่น้ำน้อง ในเขตเทศบาลนาเวียงในเขตรับผิดชอบ จัดงานบุญประเพณีให้พี่ให้น้อง ใน นาเวียง
ดูนะครับ การเอาบั้งไฟขึ้นฐานแต่ละ ขั้นตอนเป็นยังไงครับ อ๋อ
โลก เย้ เย้ อันนี้ยังไม่ตัดตัดขาดขาด ก็คนเช็คกันนะ ตัดตัดขาดขาดนะ หรอ หรอ มันบังกว่าบ้าง เขาก็เปลี่ยนมัน เดี๋ยว แล้วก็ไฟบางเดียวเบิดทางนั่นสมบอก เขาบอกว่าเอาเก้าอี้ไปตั้งแล้วก็รีเซเวอร์ตั้งใส่เก้าอี้แล้วก็พันหมมัดใส่เก้าอี้นั่น อันนั้นมันที่หลังฮอนมันบ่ได้ยิน
บั้งไฟบั้งนี้เป็นหน้าที่ของทั้งยุน ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เป็นบั้งไฟของอสบอย
อืม
เป็นบั้งไฟของอสบอย เป็นบั้งไฟฝา
ครับผมมื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งการจุดบั้งไฟนะครับ อยู่ที่บ้านนาเวียงจังหวัดยโสธรครับมื้อนี้ครับบั้งไฟบั้งแรก ของ
ไฟ
อ่า ไผ่สีทองครับ จะเป็นยังไงจะขึ้นหรือจะลงหรือจังไดค่อย
อันนี้อันนี้คิดว่าก่อนเลย
ถ้ามาเบิ่งกันนะครับ
สามพี่น้องมาตลาดงานไทย คุณประธานสภาอัครชัยที่จะเข้านะครับ ล่างไปล่างไว้ล่างให้สะอาดแล้วจังเลีย หัวไฟเหลี่ยมเปิด